สวัสดีค่ะ มื้อนี้อากาศหนาวมาก <laughs> อากาศหนาว เย็น เนี่ยลมพัดหัวล้านปลิวแวะๆอยู่นี่ <laughs> หนาวเย็นมาก มัน หนาว จะมาปลูกบักพริก จะพามาปลูกบักพริกจ้า นะพามาสวน ก่อนปลูกบักพริกพา นี่ อากาศหนาวผัก กะหล่ำปีกำลังจะห่อเห็นปะ นี่ กำลังจะห่อแล้วอากาศมันหนาวเนาะ ปลูกไว้แค่นี้แหละกะหล่ำปีอ่ะ กล้าเต็มแปลงแต่ว่าปลูกนิดเดียว อุ้ย มะม่วงก็กำลังติดลูกแล้วจ้ะเนี่ย มะม่วงโชคอนันต์อันนี้โชคอนันต์ กำลังจะติดลูก เอาเดี๋ยวผักเนาะผักคะน้าผักกาด ผักชีที่กล้าไว้ กินไปจะหมดแล้ว จะพาไปปลูกผักเอ้ยปลูกบักพริก พาไปปลูกบักพริกกันจ้าพริกไอโฟน เคยปลูกไว้ในถุง จะมาปลูกในไอ้กระถาง นี่เป็นกระถางค่ะนี่กระถาง พริกจะปลูกพริกไอโฟนนี่ผสมดินไว้ ดินที่ผสมก็มีดินเก่าในกระถางเก่าเนาะมาเทออก ดินกระถางที่เคยปลูกผัก มาเทออกเสร็จแล้วก็เอา แกบหมักแล้วก็ขี้วัวมาผสมด้วยนี่ เดี๋ยวจะปลูกพริก เนี่ย พริกไอโฟน <laughs> มาดูกาพริกไอโฟนพริกใส่กระถางเนอะ จากถุงดำ เอาใส่กระถาง จะปลูกลงพื้นก็กลัว หอย ก็หอยจะไอ้นั่น มีอะไรโชว์ด้วยมีอะไรจะอวด มีอะไรจะอวดด้วยจ้า ผักฟันสิงโตนี่เห็นไหม ต้นฟันสิงโตงามแล้ว ปลูกใส่กระถางนี่ กล้าตั้งหลายเม็ดขึ้นเท่านี้แหละ ดีใจขึ้นเท่านี้ก็ดีใจแล้ว อันนี้พริกไอโฟนต้นอวบ ต้นอวบมากเลย เตรียมกระถาง เอานี้ใส่ <laughs> ก้อนดินเหนียวใส่ ก้อนดินเหนียวใส่ก้นกระถาง ใส่แทนไอ้ ประหยัดดินแทน ประหยัดดินปลูกเนาะ ใส่แทนไอ้กากมะพร้าว ใส่แทน เปลือกมะพร้าว ใส่พริก จะปลูกพริก รากพริกจะได้ไปยึดกับดินเหนียวได้ 5กระถางนะคะวันนี้ ปลูก5ถางมีถางที่5ปลูก5ถาง ดินใหญ่ไป สับออก ดินก้อนใหญ่สับออกนี่ จะได้แบบนี้5ถางเลย ก็จะได้แบบนี้กระถางนี้ ใส่ก้อนดินเหนียว ก้อนดินเหนียวไป เผื่อรากต้นพริกไปยึดเนาะ สูตรใดบุ สูตรใดก็เอา สูตรนี้แหละ แล้วก็เอาดินใส่ ดินใส่ หนักไปหน่อยเพราะว่าดินเหนียว โอ้หญ้า กระถางเก่าก็เลยมีต้นหญ้านี่ เป็นกระถางผักเก่า ต้นหญ้าเยอะเลย ใส่ประมาณนี้ นี่ใส่ประมาณนี้ แล้วต้นพริกลงปลูก ใส่ไว้ให้ครบก่อน ใส่ไว้ให้ครบก่อนถึงจะปลูกพริก นี่เลยเสร็จแล้วผสมดิน5กระถาง แล้วจะมาปลูก เอาในไอ้นี่ปลูก เอาในไอ้ ถุงปลูก นี่พริกไอโฟนลำต้นเขาใหญ่มากเลย แต่ตรงนี้โดนหอยแทะ ลำต้นเหลือกิ่วนิดเดียวหอยดูดกินหมดเลย สุดยอดเลยหอย <coughs> โอ้ลากยาวแล้ว นี่ลากยาวแล้ว ปลูกสองต้นเลยไม่ออกจากกันหรอก ปลูกสอง <laughs> ต้นเลยจ้า ปลูกต้นนี้ก่อนปลูกต้นนี้ก่อนก็ได้ นี่ นี่ หวังว่าจะงามเนาะ พริกไอโฟนด้วย ปลูกกระถางก็มีข้อเสียหน่อยนึง พรวนดินไม่ค่อยได้ นี่ ถางที่สอง ปลูก ถางที่สองเอานี้ใส่ ถางที่สอง แล้วค่ะ ต่อไปกระถางที่สามไหวไส้เดือน ขี้ไก่เดือนดินดุบดุบอยู่ ถางที่สาม เอามาจากในกระถาง มาใส่ถาง ต้องตั้งที่โล่งๆนี่ตั้งที่ ปลูกเสร็จแล้ว นี่ อันนี้เอาทั้งดินลงนะมันจะแข็งไม่เหี่ยว อันนี้ <laughs> คือข้ออ่อนข้อพับ เดี๋ยวมันมาค้ำไว้เนาะ นะเสร็จแล้วจ้าได้1 2 3 4 5 6ได้6กระถางนี่6กระถาง อันนี้ ฟันสิงโตจ้านี่อยากโชว์ปลูกฟันสิงโตติดแล้วปลูกหลายรอบมันก็ติดอ่ะ เนี่ยออกมาปลูกต้นนึงเหี่ยวเลย เนี่ย อันนี้แยกออกมาจากในกระถาง ต้นนึงเหี่ยว เดี๋ยวเบิ่งมืออื่นมันจะซืนบ่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนจะจบก็ นึงมาดูอันนี้กัน สะระแหน่งามมาก นี่สะระแหน่ไหมงามมากเลยนะ ปลูกใส่กะละมังไว้2กะละมังนี่2กะละมังใหญ่นะเนี่ยเอากะละมังมาเจาะรูแล้วก็ปลูก งามมากเลย หญ้าขึ้น <laughs> ไม่ได้ถอนหญ้า โอ้โหงามมาก งามหลาย อันนั้นก็เป็นแค้วใบหยิก แค้วใบหยิกปลูกไว้สี่กระถางได้เก็บกินนี่ สวยมากเลยแค้วใบหยิก ใบสีม่วงใบสีม่วงบ่ค่อยหยิกนะ หยิกน้อยนะสีม่วง อันนี้หยิกเยอะ ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ